วัฒนาพร้อมญาติไม่ได้ได้คนเดียวพร้อมญาติด้วยค่ะ นะ ไม่ใช่ ไม่ใช่เหรอ คุณคุณวัฒนาพร้อมญาติได้รับรางวัลนี้ไป ไม่ได้ได้คนเดียวญาติพี่น้องได้หมดเลย คุณวัฒนาพร้อมญาติส่งเลขบัญชีมาเลยค่ะ คุณหนึ่งวรา ส่งเลขบัญชีมาเลยค่ะ คุณหนึ่งวราได้คนเดียวแต่คุณวัฒนาได้พร้อมกับญาติ ส่งเลขบัญชีมาเลยค่ะ คุณหนึ่งวราเป็นผู้แชร์ด้วย แต่คุณวัฒนาเป็นผู้ติดตามครบเดือนคุณคุณวัฒนาเขาก็เป็นคนดีเพราะว่าเขาติดตามเราพร้อมกับญาติเขา ถือว่าน่ารัก สักครู่นะคะ ลูกค้าอยากจะสะบดคำว่ากลัวส้นตีนออกมาใช่ไหมคะ สองคนนี้ส่งเลขบัญชีมาเลยนะคะ สองคนนี้ส่งเลขบัญชีมาเลย แคปหน้าจอแล้วใช่ไหมแอดมิน แอดมินก็สติสตังไม่ค่อยจะดีนะคะ ก็เท่าๆกันแล้วด้วย ผู้จัดการยิ่งแก่เลย นะคะอายุผู้จัดการรวมกันสี่คน ก็ ไม่ธรรมดานะคะ สี่ห้าคนที่นั่งอยู่ตรงนี้
ยี่สิบห้าสี่ ยี่ห้าสี่หนึ่งร้อย
พี่กวาง พี่กวางขาแต่ละรอบหนูก็แจกไม่เหมือนกัน ของก็ได้ไม่เหมือนกันนะคะพี่กวางขา เพราะว่ารอบที่แล้วที่หนึ่งแจกค่ะพี่กวาง รอบที่แล้วที่หนึ่งแจกรอบที่แล้วที่หนึ่งแจกรอบที่แล้วที่หนึ่งแจกเซตนี้ปกติเก้าร้อยกว่าหนึ่งเปิดสามร้อยเก้าสิบเก้าพี่กวางขา พี่กวางขา พี่กวางขาพี่กวางของน้อง คุณยานิสาไม่ต้องบอกว่าดวงไม่มีคุณยานิสาอาจจะได้ในกล่องก็ได้อาจจะได้ทองก็ได้ค่ะ อ๋อแล้วก็ไม่ต้องคิดนะคะว่าหนึ่งจะไม่แจกสองสลึงเพราะว่าหนึ่งไม่ใส่สร้อยสองสลึงอยู่แล้วค่ะ ที่ใส่อยู่ที่คอ ตันตึบเลยค่ะ นะคะ แคปหน้าจอฮานอยก่อนค่ะ เดี๋ยวก่อนนะ อึบ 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 อึบอึบอึบ แคปหน้าจอฮานอยฮานอยวันนี้ฟันที่ศูนย์ค่ะ ฮานอยวันนี้ฟันที่ศูนย์ค่ะ ฮานอยวันนี้ฟันที่ศูนย์ค่ะ โอ้ย นิ้วด้วนหนึ่งนิ้ว ฮานอยวันนี้ฟันที่ศูนย์ค่ะ ใครแคปหน้าจอแล้วกดศูนย์ขึ้นมาค่ะ ใครแคปหน้าจอแล้วกดศูนย์ขึ้นมานะคะลูกค้าขาใครที่ ลูกค้าขาใครที่เป็นสายวิ่งสายลูดวันนี้หนึ่งเน้นรอบปกติแล้ว VIP วิ่งศูนย์รูดศูนย์ค่ะลูกค้าวิ่งศูนย์รูดศูนย์ค่ะตัวเจาะห้าบาทค่ะ วิ่งศูนย์รูดศูนย์ค่ะ ใครเข้ามาแล้วนะคะฮานอยวันนี้ฟันที่ศูนย์นะคะวิ่งศูนย์รูดศูนย์ใครอยากมีรายได้ลูกค้ารูดศูนย์ไปเลยค่ะตัวละสิบบาท แล้วก็รอรับกำไรเลยค่ะห้าร้อยเจ็ดสิบบาทลูกค้าเล่นแบบนี้ถูกแบบนี้สามสิบวันลูกค้าได้กำไรเดือนละหมื่นกว่าบาทมากกว่าเงินเดือนอีกค่ะ ใครอยากได้นะคะรักนะถึงเซลขอบคุณพี่กวางค่ะ แคปหน้าจอเลยค่ะลูกค้าค่ะศูนย์ค่ะ เน้นรอบปกติและ VIP ใครแคปเลขใครกดเลขศูนย์ขึ้นมาขอให้ถูกฮานอยสามตัวตรงค่ะ ใครแคปเลขศูนย์ขึ้นมาขอให้ถูกฮานอยสามตัวตรงเลยค่ะ ใครแคปเลขศูนย์ขึ้นมาขอให้ถูกฮานอยสามตัวตรงเลยให้เขาส่งหลักฐานการโอนเงินก่อนนะแล้วก็ให้เขาส่งเลขบัญชีมานะ ใช่แล้วค่ะแม่จันทรัตน์ถูกถูกแล้วค่ะคุณจันทรัตน์ ใครกดเลขศูนย์มาขอให้ถูกฮานอยสามตัวตรงๆใครกดเลขศูนย์มาขอให้ถูกฮานอยสาม ใครรับธูป ซี เอฟ ได้เลยค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีค่ะแม่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีค่ะธูปค่ะ ใครกดเลขศูนย์มาถูกสามตัวตรงๆเลยค่ะฮานอยวันนี้ ใครกดเลขศูนย์มาขอให้ถูกฮานอยวันนี้สามตัวตรงๆไปเลยค่ะ
พัฒนาเรียบร้อยค่ะ โอนเงินเรียบร้อย
ฮะ
คุณวัฒนา
รอรอก่อน ดูไลฟ์อยู่ แป๊บเดียว อ่าทุกคนค่ะ มีใครจะเอาอะไรอีกไหมคะ วันนี้จะจุดธูปปู่ลงให้ในกลุ่ม นะคะ อีไก่น้อยก็มา ทักตังอีไก่น้อยด้วยค่ะ กดศูนย์หน้าไลฟ์ แปลว่ามันไม่ทำงานค่ะ แต่กูเห็นแอดมินเมื่อไหร่ แยกเข้าไปจับแอดมินด้วยถ้ามีแอดมินคอมเมนต์เร็วๆมึงหักสองร้อย มันพิมพ์คอมเมนต์ศูนย์ได้แปลว่ามันไม่ได้ตอบลูกค้า อ๋ออ๋อโอ้ผิดโอ้ยอีไก่น้อยมึงจำไว้ มึงรอด ทุกคนค่ะ วันนี้ ตอน เย็นค่ำดึก วันนี้ตอนสองทุ่มเจอกัน รัฐบาลไทยเลขธูปปรูค่ะเฮ้ยลิ้นดีนะ <laughs> ลิ้นดีอยู่เหรอ <laughs> อะไร อะไร อะไร
อ๋อหนังคือ
รีบกดเลยใช่ไหมพี่บุ๋มบอกพี่รีบรัวให้น้องหนึ่งเลย บ้านมีอยู่ชุดเดียวเหรอถามจริง ฮะ ฮะ รูปบ้าง โอ้ใส่ชุดเดียวถ่ายอยู่นั่นแหละไม่ใช่ถ่ายวันเดียวลงได้ทั้งปีอะ ถ่ายวันเดียวลงอยู่หกเดือน ไม่เหมือนพวกกูเลย ชุดหนึ่งถ่ายได้สามร้อยรูปลงได้สอง อย่าเสียงตาน้อยเด้อไผอยู่ข้างๆว่ะสันโอ้ยผู้ชายนี่ละค่ะ หลายกระดอ ลูกน้องอยู่เยอะแยะเลยค่ะ มีคนเท่าอยู่ด้วยนะคะจะให้แพนกล้องไหมคะกลับกล้องไปก็จะเจอเลยโอ้ยแต่โหตะแคงก็โอ้โหโอ้โหหลบกันใหญ่ คืนนี้เจอกันเลขธูปปู่รัฐบาลไทย นึกถึงเมื่อก่อนไลฟ์ที่ไรมีเรื่องผีตลอดเนาะ ไลฟ์อยู่ไฟดับ ไลฟ์อยู่คนมาพูดในกล้องไลฟ์อยู่มีเสียงคนไอไลฟ์อยู่คนเดินผ่านด้านหลัง อะไรก็ไม่รู้แต่ก่อน เหรียญปู่รุ่นรวยมหารวยรุ่นโคตรรวยสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทจะส่งฟรีและแถมธูปให้ค่ะอยากได้อะไรพิมพ์ถามขึ้นมาได้เลยค่ะหนึ่งตอบให้ทุกคอมเมนต์ค่ะ คืนนี้เจอกันเลขธูปปู่ เตรียมไปซื้อลอตเตอรี่ ลอตเตอรี่ ทีนี้ เร็วๆนี้ เร็วๆนี้ นะคะเห็นอารมณ์ดี เร็วๆนี้ หนึ่งนะคะ ใครที่อยากได้เครื่องรางใครที่อยากได้แนวทาง ใครที่สั่งกับสั่งไม่โอ๊ยหนามเตยชอบแบบนี้ love you มาแล้วหนามเตยค่ะสวัสดีค่ะหนามเตยของแม่ หนามเตยสุดหล่อของแม่ เร็วๆนี้กล่องสุ่มอะ ทวนกล่องสุ่มให้ก็ได้ค่ะ กล่องสุ่มนะคะ ลูกค้าขา คนที่บูชาเหรียญปู่รุ่นมหาโภคทรัพย์หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทจะส่งฟรีลูกค้าที่บูชาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทจะส่งฟรีจำกัดหนึ่งคนได้ไม่เกินห้ากล่อง ใครอยากบูชาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทจะส่งฟรีค่ะ ได้สิทธิ์ลุ้นรับสร้อยคอทองคำหนักสองสลึงมีทั้งหมดห้าเส้น